สบายดีซื้น้อยเด้อืันนี้เขาก็จะมากินซูซีน้ำกันเด้อก็จำเป็นประมาณนี้โนะแล้วก็ฮันดัทอดวาซาฮันดับชีทเขาก็กัดไปแล้วคำหนึ่งเดี๋ยวเขามากินให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่าซิแซ่บซ้ำได้ เดี๋ยวเขาจะมาร้องเก่นตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นเคลือบมัน์ฟร,รงังคำเต๋อเลยจ้าอ้าวฮึม่มเราทราบกแบบดีได้เรสทราบดีเดี๋ยวจะมาร้องเก่นชูชี สุดสีก็คัม n เ ớ ๆเดี๋ยวเขาเก่งผูกอัดก่อนแสบอยก็คืออ่ะเอาเนี้อไปมันมีสปอนเซอร์เด้อแต่ว่าแบบไผรที่อยากได้แบบเป็นฮอนด็อกชีสก็สามารถไปซื้อได้เด้อเดี๋ยวเขาไม่ก่งตัวเดี๋ยวเขาใช้มือเลยเนาะวัส่วนลบบสาน แบบสไขออกเองเลปิน,น,นสเกตาเลยตยยัว มันมีชีมีชีเยอะไม่เบอรฮอนลัเนลัไม่อะลยเบอร์ยืนดีอยาหามาล้องตัวนี้พร้อมัวนี้น่าจะมีชี ก็ค hmm ือแบบทั้งแซ่บแล้วก็ทั้งแซ่บทั้งอร่อยบาซานะจะชิชูซับแป๊กฮเจอสารน่าต้นน่าละปตอนน่ยัน่าเยี่ยงอ่าอื่นน่า่

อานนีก็คือน้ำแบบสีแบบสีเนาะ เซมอนเซมอนเนาะเซมอนเซมอนปกติได้เป็นคนบ่อยมากฝึนเซมอนปานใดเพราะว่าผมากเพราะเป็นอย่างเนาะ อาหารก็จะประมาณนี้เลยอร่อยมากเขาว่าวข้าวคิดเตะ เราไป,ปชิมมชช่าองน้องใช่หราใช้คนช่เยน,น,นยอยนในเน,น,น,นื้อเย่แบบไข่ปลาเนอเยือชนี่เนื้อมดแตงกวาย่างเนดจอดีนะเนื้อเนื้อมดจเนีสากลว้ากูอยู่ในก็ลล่าร์นอแค่นีกูแบบกูา ừm chết trên đó rồi, chết ừm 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 là hết sản cơn chim. Rồi đi tìm thăm dò thôi. Ha cả nào. Cho nên nó cho thành mặt chơi của bố em ít tìm cầu giở. hoặc là sushi chai của bố ý tình cho xứ về đi cha có quý tình cho xứ về đẹp của chú chó nhẹ bạn nhà một cha này giờ của giới tôi nên cho chuyện như nó chưa xí một cha chị hãy quý ý tình cho xứ để suy cá mà lúc đoán nó khá hẹn là những khổ bạc sụt sụt mới mai nó rồi mà nó là cây nó đau này, này sáng mà, hay nó sẽ mà nó tiếp họ nó mỏ vẻ quá khó thăm đi má อร่อยนะคะสาขาอยู่ที่ตลาดเกดนะคะสาขาเชียงใหม่คนเชียงใหม่เขามาทำนะคะแล้วก็แบบฮันด็อกนี้ก็อยาจะพีเอาแบบรูปพีให้ดูนะเนาะมันเป็นมันฝรั่งเดี๋ยวเราจะชว์ให้ดูมันเป็นของเกาหลีเนาะชื่อว่าฮันด็อกเกาหลีสามารถมาตาม thi ở Long Thọ Sơn đây nè cả, ở thì phẳng là, mình sẽ dạ, không thì nó ở ở chợ Khế, nhà chợ Khế, cái này như mướn suốt, kiểu kiểu, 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 kiểu นกซัสสีถาไปนอยอเจนึ่งมัวจ๋อลานี่ยลน้อตานมัวเตเตเทียจอซูชิหนอเนี่ยเนี่สามารถมัวอยู่เป็ตลาดเชเต้าจทาดอกนอยเจนยเลยซัสีตกกลมเจตุนอชิเกอตูันดอกนอเจยจอนี่มัวชดอมันฝรั่งเจลมวอตูนอกาาะนน่นอนอเจมวตนชีเูชนเจ À, của nhà ứng lo trên nhưng rồi như thì kia ý còn cũng cũng <laughs> pounds, Junior, men... yeah, như thế tỏ ta do lo cho cho phải rồi tỏ ta cho phải rồi ta thôi nóng nồi chè nó chỉ chưa đi nữa ứng dụng ứng nó ứng xứ chỉ ứng nó ta tạm sao? chè ta tỏ do còn tờ đô la do còn tờ đô la chè ta tỏ do ít sản chị chè hóa cơ chị nóng nồi chè của lo lý nó xứ cũng mua là nè, giờ đến tới nhà của đại video no nó chơi nét pa follow thì và subscribe cho 阿妹没老挑，拜。